สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปกันเลย เอ่อตรงนี้ผมเพิ่งผ่านไปนะผมรู้แล้วมันต้องกระโดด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 แบบนี้ นี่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 เป็นไง นี่นี่นี่ นี่ผมเซียนไหม Six nine five six S O B K go โอเคมาถึงแล้วเรามา save กันเหรอ กระโดดเหรอ อ๋อ โอ้โหกดวิ่งผมไม่ชอบเลย อือฮึอือฮึ save แล้ว ยังไงต่อ เราลงมาข้างล่าง อุ้ยอุ้ยผมโดนว่ะผมโดนว่ะเอาแล้ว นี่ผมถึงด้วย อ๋อไปเว็บต่อไปว้าว ผมได้ achievement มาด้วย เขาเรียกว่า achievement ไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจ เออไประดับง่ายกัน อือฮึก็ไม่ยากนะ นี่ก็ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากเลย มาเล่นกันได้นะทุกคน หามาเล่นกัน จุ๊บ นี่ไงไม่ต้องการนี่ไง นี่ก็เล่นสนุกพอละ นี่ไงนี่ไง นี่ไงอึดเกินอ่ะเกือบตาย เบอร์เกือบตายละเดี๋ยว Because my fries โอ้มันผ่านง่ายเกินไปนะเพื่อนเพื่อนทำไมไม่ผ่าน มันง่ายเกินไปทุกคนว่าไหม เนี่ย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 ทุกคนเออไม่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 มันไม่ง่ายแล้วอะ <laughs> ตรงนี้มันไม่ง่ายแล้ว มาตรงนี้กดกระโดดข้ามไปเลยไม่ได้ก็ อยากข้ามเร็วๆจังเลยว่ะ อ๋อก็ง่ายนิดเดียว ทำไมผมไม่ทำตั้งแต่แรกวะ ชึบมา มากันต่อไม่รอละอาย อ่าฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลเซอร์อันนี้เลเซอร์ว่ะ วู้หลบได้เป็นไง อ่ามันจะซูมซูมไกลให้นะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ คนเขาไม่ทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ขึ้นเหรอ อ๋อฮะ ผมเพิ่งรู้อ๋อ อ่า อืมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะ ต้องรออะไรอ๋อนี่ไงรอมันมา รอมาเสร็จใช่ไหมอ๋อให้ขึ้นไปแล้วโดดลงมาแบบนี้ ก็นี่ไง ผ่านแล้วไปต่อไปต่อไปต่อเอ้ยดูดูเลเซอร์ว่ะ เอ๊เดี๋ยวผมไม่ตายง่ายหรอกเอ้ย อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ อ๋อให้กระโดด ให้ให้กระโดดขึ้น คือ คือให้อะไร กระโดดอ่ะอ๋อให้กระโดดผ่าน โอเคเข้าใจแล้ว ชึบปุ๊บปุ๊บอันแน่ เอ้ย ไปไปกันต่อ อันนี้เลเซอร์ผมง่ายเอ้ยง่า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 ยก็แล้วดิ วิผ่าน วิทุกคนผมเซียนเกินผมเซียนเกิน นี่มันกระโดดสองครั้งได้ด้วยเหรอ มีให้กดปุ่มวิ่ง เร็ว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 ทุกคนนี่ทุกคนไปกันเลยนี่ มันกระโดดได้สองครั้งด้วยดู จุบ จุบเอ๊ะฉลาด จุบจุบจุบ จุบจุบอ่าอ่า แล้วพวกนี้มันเลื่อนรถด้วยเหรอ มันเลื่อนรถด้วย รถเลื่อนด้วยเหรอนี่นี่นี่ผ่านแบบง่ายได้ ไม่แน่ไม่แน่ใจว่า จะผ่านได้หรือเปล่าตรงนี้เพื่อนก็ยังไม่ผ่านเลยนะ เอ้ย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  ไม่ผ่าน นี่ตั้งใจเย็นๆแล้วก็เดินไปเป็นปกติ นี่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 น่าอ้าว อืม ดิสโก้ละดีด อ๋อ อ๋อฮะ จุ๊บอ่า อ๋อ เฮ้ย จุ๊บอ่าอืม เออ เอ๊ะเอ๊ะ จุ๊บเอาเอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ่า วีสไลเดอร์ มีนเมนเมน เมนลงมาตรงนี้ ไปต่อไปต่อ วัดวัดลืม save โอเค เออ บมาต่อ โอ้ยแย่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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไร เพื่อนทำอะไรเอาเอาเอา เอางงเลย เมื่อไรมันจะมา มาแล้วมาแล้ว ยุบ โอ้โหโอ้โห โอ้ผ่านแล้วทุกคนผมผ่านแล้วมานะครับทุกคน อืม มันไม่อะไรตรงนี้ แต่เรายังไม่ไปมันบอกตรงนี้มันตรงข้างๆนะ ข้างๆของ โทรศัพท์หรือว่าคอมเราเนี่ย มันบอกว่ามีที่ใส่รหัสแล้วก็รับรางวัล กดไปที่รับรางวัลมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันให้ทำอะไร คืออะไร โอเค ช่างมัน เราไปทำภารกิจต่อดีกว่า รายวัน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจ ซีร้านค้า อืม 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 ช่างมันก่อน ไปเล่นต่อดีกว่า ฮะ อ๋อ ผมมาแล้ว อ๋อ อ่ะฮะ ให้ทำอะไรต่อ เขาให้ทำอะไรต่อ เขาให้ทำอะไรต่อเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันดูราคาตรงไหนวะ เออ ช่างมัน ไปเล่นต่อดีกว่านะทุกคน อืม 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 อันนี้เลเวลสอง เล่นต่อ มาเลยนะครับทุกคน อืม รู้สึกว่า แล้วผ่านมาเลเวลสองเนี่ย ที่จุด save มันจะน้อยขึ้นนะ หึ โอ้ยังจะให้เราไปเอาไม่ไปแล้วละ ผมตกเอง มันต้องเป็นบั๊กอะไรของเกมแน่ๆ ไอ้ตรงที่บอกว่าสอนอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ไปกันต่อไม่รอละอาย เอ๊ะ เอ๊ะ ได้แล้ว อุ้ย ทุกคน เลเซอร์มันแรงกว่าเดิมอ่ะ ที่ทุกคนเลเซอร์มันแรงกว่าเดิม เนี่ย ปกติมันจะลดทีละหน่อยใช่ไหม อันนี้ไม่หน่อยเลยอะ ทีละเยอะเลยอะทุกคน พูดตรงๆเลยนะ ว่าอะฮะ พูดตรงๆเลยว่าเลเซอร์มันไม่ได้ลดทีละหน่อยอะ มันลดทีละเยอะอยู่ อุ้ย ที่ซอลานดี ซิเลเตลีเดเลเตลีอูทำไมเวลากระโดดมันต้องมีเอฟเฟกต์สว่างด้วยอ่ะ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอ ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจ ต้องลานดีโอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ โอเคขึ้นได้ละ กระโดดกระต่องกระโดดกระต่องจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไอ้จุ๊บอันแน่ไม่ได้ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ ไม่ชนะผมได้หรอก นี่นี่นี่ตรงนี้แหละ นี่นี่นี่ ไม่ชอบมันตรงนี้แหละ ส่วนที่เหลือแล้วก็ผ่านไปเลย โอ้อะไรนี่ นี่ก็ก็ไม่เห็นยาก ว้า ไปกันต่อ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นตะกี้ไหม ชุบอ้า รู้วิธีแล้วผมรู้วิธีแล้ว นี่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 เอา วิธีของผมก็คือ อ่ะมันการใช่ไหมจุ๊บจุ๊บนี่เอา ผมจะลองทำให้ดูแล้วกันเออแต่ผมทำไม่ทันเนี่ย กิซอลันติกิสเคดูเว มาต่อกันเลยละกันโอ้แย่แย่ ผมจะลองทำให้ดูใหม่นะ จุ๊บจุ๊บอันแน่ มันไม่มีไอที่ shift lock ให้ด้วยนะผมบอกแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่มี shift lock ให้ เฮ้ยทำไมตะกี้ผมกระโดดได้ทำไมแต่ตอนนั้นผมกระโดดไม่ได้วะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมกระโดดให้ดู เนี่ยทำไมผมกระโดดได้วะ หรือว่าอันนั้นมันอันใหญ่เกิน อันใหญ่เกินไปเปล่าน่าจะใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย สไลเดอร์อีกแล้ว จุ๊บจู้นี่นี่นี่ผมใช้วิธีนี้นี่มันเร็วกว่าวิธีนี้เร็วกว่า แล้วก็ตกตาย จะเป็นประมาณนี้แหละสไลเดอร์เนี่ย ไปต่อ เพิ่มความเร็วเว้ยไหม ให้เราไปทำอะไรต่อโอเค ลงข้างล่างจุ๊บอะจุ๊บอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ตรงนี้ต่ออ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ เกือบเกือบละเกือบละ เกือบละ เกือบแล้วตะเกีย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บอันแน่อันแน่อันแน่ เฮ้ยกูจะผ่านได้ไม่ใช่ง่ายเลยนะทุกคน จุ๊บ ต้องปิ้วปิ้วนี่ประมาณนี้อะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตกแล้ว ดีกอลาติ เตะอะฮะอ๋อเป็นการขึ้นแบบนี้ ที่เกเออเพื่อนผมโทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้เสร็จเดี๋ยวผมมาโทรกับเพื่อนต่อแล้วกัน ว้าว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  อ้าวอีสติดบั๊กอ๋อไม่ติดบั๊ก มันเด้งมาให้เราเลยนี่หว่าลืมไป เจ้าเพื่อน ตกเรียบร้อย ดิสคอลันดิดสกิบิดิสกิบิสกิบิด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 ิอย่าบอกนะว่าข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคืออะไร บอกฉันมาเหอะ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ข้างหน้าข้างหน้าคืออะไรเราตายแล้ว อืมอืมได้ฮะ คือมันไม่ทำอะไรอ๋อ นี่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  ไม่
ขุน
ไม่นะ
หนักเท่าไหร่ขุนอะ
ไม่นะทุกคนไม่
ขุนหนักเท่าไหร่ครับ
ไม่นะ
ขุนหนักเท่าไหร่
อือหือ
อื้อหือหือเนี่ยหนักเท่าไหร่
มาแล้วนะเดี๋ยวเออตกเลย กี่รอบแล้วเนี่ย กี่ละ เออใหญ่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 เออใหญ่ใหญ่ เออใหญ่ใหญ่ใหญ่เออใหญ่ใหญ่ใหญ่ อืมอืมอย่า โอ้ save ได้สักที ไม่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 อย่าตกเด็ดขาด อ๋อ มา นี่ทางนี้ง่ายกว่า อือฮึ มันต้องใช้กระโดดด้วย ฮะตรงนั้นยังไม่มี save หรอ เออจริงจริงจริงไม่มี save อ้าวอีกแล้ว save มันอยู่ตรงไหนวะ อืม save มันอยู่ตรงไหนวะ หลอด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  อืออือ สิบ ข้างหน้าคืออะไรอ๋อ ไม่ใช่ที่ save ด้วย มันยากแล้วไงมันยากตรงนี้แล้วไง มันยากตรงนี้แล้วไงอ่ะ save ยังไม่มีเลยอ่ะ ไม่ ไม่ เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยได้ปะได้ปะเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ปะ เร็ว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 สิอ้าวอีกแล้วเหรอ จุ๊บ อ่าอ่าโอเคผ่านแล้วโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ไม่นะไม่ผ่านสักทีเลยอ่ะเออเอ้ยต้องรอดสิเราต้องรอดเราต้องรอดเราต้องรอดให้ได้ ไม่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 ไปดูไปดู รู้ผมรู้วิธีแล้วนี่ไงโอ้อะไรแหละ จุ๊บปุ๊บ อือหือกี่รอบแล้ววันนี้ กี่รอบแล้ววันนี้ อย่าตกเด็ดขาด ชุบ เอ้ยโดนเลเซอร์จนได้อะ
ขุนเอง
เอ้ยเอ้ยโดนละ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 โอ้ยอีกแล้ว โอเคงั้น ต่อ Ep สองต้องมาแล้วล่ะ โอเค เจอกัน Ep สองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ